สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำนี่นะครับ ก้อยปลานิลตัวใหญ่ๆเลยนะครับ2ตัวนะครับ ก้อยแบบบ้านๆเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานก้อยปลานิลด้วยกันเด้อนะครับ โอเคครับเรามาชมวัตถุดิบกันเลยนะครับ วัตถุดิบก็มีปลานิลตัวใหญ่2ตัวนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะไปชำแหละนะครับ ต่อไปก็จะเป็น มะขามเปียกแช่น้ำนะครับ แล้วก็มะนาวข้าวคั่วนะครับพริกป่นผงชูรสน้ำปลาร้านะครับ เกลือแล้วก็รสดีนะครับ ส่วน ผักกับก็นี่ครับจะเป็น มะเขือเปราะนะครับใบสะระแหน่ แล้วก็ นี่ครับใบ ยอดกระโดนนะครับยอดต้นกระโดนนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ ก็มี ไหนล่ะ แล้วก็นี่ครับผักสะเดานะครับ ใบสะเดานะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นผักกาดนะครับใบผักกาดขาว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ไปครับ ครับนะครับปลาก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับหั่นสไลด์บางๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาลงมือ ก้อยกันเลยนะครับ ไปครับ ครับโอเคครับก็มาเริ่มลงมือก้อยปลานิลกันเลยครับนะครับ จะให้แม่บ้านทำให้นะครับขั้นแรกก็ใส่เกลือป่นนะครับ
บ่ให้มันคาว
แล้วก็ขยำขยำนะครับใส่เกลือป่นไม่ให้มันคาวนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำมะขามเปียกครับ อันนี้เราจะคั้นเนื้อปลาก่อนนะครับต่อไปก็มะนาวครับ มะนาว2ซี่ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินนะครับ ขยำเลยครับ ขออนุญาตใช้มือเลยด้วยครับเพราะว่าทำทานเองนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับฝากด้วยเด้อครับ ขยำไปเรื่อยๆนะครับ ครับนะครับก็จะบีบคั้นอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆนะครับ ให้เนื้อปลามันแข็งนะแข็งตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็น้ำที่ว่า เราบีบคั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ต้มปลานะครับต้มหัวปลานิลนะครับ จะไม่คาวนะครับ บีบคั้นไปเรื่อยๆนะครับนะครับ ครับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาน้ำร้อนนะครับ ลวกครับแบบสะดุ้งสะดุ้งนะครับนะครับ น้ำร้อนนี้ ของเราจะต้มตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปก่อนนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวปลานะครับ ครับเราจะ น้ำร้อนค่อยๆ ลวกทีละหน่อยนะครับ ให้มันสะดุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมไปให้ดูใกล้ๆนะครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินก้อยปลาน้ำกันเด้อ ต่อไปก็ข้าวคั่วครับ ใส่ไปเลยครับ2 ช้อนนะครับ ต่อไปก็พริกป่นนะครับ2 ช้อนครับแซ่บๆเลยนะครับนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันเด้อครับ ครับต่อไปก็เป็นผงชูรสนะครับ ประมาณ1 ช้อนนะครับ ต่อไปก็รสดีครับ ปรุงรสสักหน่อยครับ แซ่บๆนี่ครับเคล็ดลับของเราก็คือน้ำปลาร้านะครับสูตรเด็ดครับ2 ช้อนนะครับนะครับ ครับก็มาโคเลโคเลเลยนะครับ คนให้เข้ากันครับ มาเด้อมาเด้อมาทานก้อยปลานิลแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง นะครับต่อไปก็จะชิมแล้วนะครับ แซ่บครับพี่น้องแซ่บมาเด้อมาเด้อ มาทานด้วยกันครับ
เจียมไหมเลยจ้ะ
ครับนะครับก้อยปลาก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเอา ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ใส่ลงไปครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินก้อยปลาแซ่บๆน้ำกันเด้อก้อยปลานิลเด้อครับ แซ่บๆเลยเด้อ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาจัดจานกันเลยครับนะครับไปครับ โอเคครับจัดจานเรียบร้อยครับตักใส่จานเลยครับนะครับ ก้อยปลาแซ่บๆเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ครับนะครับ นี่ครับจัดจานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก้อยปลานิลก็พร้อมขึ้นโต๊ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานนะครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องครับมาทานด้วยกันครับ ก้อยปลานิลแซ่บๆเลยเด้อ ทานกับผักกับนี่ครับผักกาดขาวแล้วก็ ผักกระโดนนะครับใบสะระแหน่ แล้วก็มี นี่ครับยอดสะเดานะครับ แล้วก็มียอดมะกอกนะครับ ยอดมะกอกเล็กๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มีมะเขือเปราะนะครับ อันนี้นะครับนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับเม็ดสวยๆเลยครับ มาเด้อมาเด้อ มาทานด้วยกันเด้อนะครับ ก้อยปลานิลแซ่บๆเด้อ ลูกโดดเม็ดใหญ่ๆ เลยนะครับ แซ่บๆเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องครับ ครับผมก็จะขอตัวไปทานก่อนเด้อครับนะครับ ถูกใจคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับฝากด้วยเด้อครับ มาเด้อมาเด้อมาทานก้อยปลานิลแซ่บๆนำกันเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้กันด้วยเด้อครับนะครับ แซ่บๆไปเด้อครับ ครับขออนุญาตจบคลิปเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ